สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หลังถูกส่งตัวแอดมิดไปโรงพยาบาลด่วนตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดมีรายงานว่าครูเพลงชื่อดัง ศิลปินแห่งชาติชลธี ธารทอง ได้เสียชีวิตแล้วรวมอายุ 85 ปี ในเวลา 17:57 น.ซึ่งวันนี้การแจ้งข่าวร้ายผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของครูปุ้ม ศศิวิมล รัตนอัมพันธ์ คู่ชีวิต สำหรับครูชลธี ธารทองมีชื่อจริงว่านายสมนึกทองมา เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2480 ที่จังหวัดชลบุรี เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนวัดแก้วศิราราม ที่จังหวัดชลบุรี มาต่อชั้นประถม 4 ที่โรงเรียนวัดโคกขี้นอน ที่จังหวัดชลบุรีเช่นกัน และจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประชาสงเคราะห์อำเภอพานทอง ทั้งนี้กว่าจะมาเป็นครูเพลงชื่อดังที่ได้รับการยอมรับนั้น เจ้าตัวผ่านการทำงานมาแล้วมากมาย ทั้งทำนาทำไร่ ขุดดินเผาถ่าน ช่างไม้ ช่างก่อสร้าง นักมวย ลิเก นักพากย์หนัง หางเครื่อง กรรมกร โดยครูชลธีนั้นมีความสนใจด้านการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก เคยอยู่กับวงดนตรีหลักทั้งวงรำวงดาวทอง วงดนตรีของสุรพลสมบัติเจริญ วงเทียนชัย สมยาประเสริฐ เจ้าตัวเริ่มฉายแววของการเป็นนักแต่งเพลงตั้งแต่เมื่อครั้งประกวดร้องเพลงที่จัดโดยวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทอง โดยใช้เพลงที่แต่งขึ้นเอง ก่อนที่ครูสำเนียงจะรับให้มาอยู่ร่วมคณะ พร้อมตั้งชื่อให้ว่าชลธี ธารทอง ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีโอกาสขึ้นเวทีในฐานะนักร้องและได้บันทึกเสียงรวม 4 เพลง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนเจ้าตัวหันมาเอาดีในการแต่งเพลง โดยระหว่างที่อยู่วงรวมดาว เขามีโอกาสได้แต่งเพลงพอหรือยัง ให้ศรคีรีศรีประจวบร้อง จนประสบความสำเร็จ แต่กลับไม่มีใครเชื่อว่าเขาเป็นคนแต่ง หลังถูกไล่ออกจากวงได้มีนายทุนออกเงินให้ตั้งวงในชื่อของสุรพัฒน์แต่ก็ไปไม่รอด ขณะที่เพลงของเขาก็ขายไม่ค่อยได้ เพราะคนไม่รู้จักชื่อเสียง ก็พอดีกับศรคีรีมาขอให้ช่วยแต่งเพลงให้ แต่พอเขาแต่งเพลงชุดนั้นเสร็จ ศรคีรีก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อน ในขณะที่คิดจะหันหลังให้กับวงการ ครูชลธีบังเอิญไปพบกับเด็กล้างรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวบุคโล ซึ่งมีเสียงถูกใจ เขาจึงได้มอบเพลง2เพลงที่แต่งให้ศรคีรีกับเด็กคนนั้นไปโดยไม่คิดเงิน ก่อนที่เด็กคนนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากเพลงเขาอย่างลูกสาวผู้การและแหม่มปาร้าในนามของสายันสัญญา ทั้งนี้จุดเด่นในการแต่งเพลงของครูชลธีก็คือการเลือกสรรถ้อยคำในลักษณะของกวีนิพนธ์ มีการใช้ฉันทลักษณ์หลายรูปแบบ โดยผลงานของเจ้าตัวนั้นมีมากกว่า 5,000 เพลง และสร้างชื่อเสียงให้กับนักร้องมาแล้วหลายคน ทั้งผ่องศรีวรนุช ไพรวรรณลูกเพชร สายันสัญญา ยอดรักสลักใจ สอนเพชรสอนสุพรรณ สดใสรุ่งโพธิ์ทอง เสรีรุ่งสว่าง เอกพจน์วงนาค สุนารีราชสีมา จินตลาภูลลาภ โดยเพลงดังของครูชลธีได้แก่เพลงร่องเรือหารัก ไอ้หนุ่มตังเก พบรักปากน้ำโพ ทหารอากาศขาดรัก เทพธิดาผ้าสิ้น หนุ่มทุ่งกระโจมทอง เรียกพี่ได้ไหม ไอ้หนุ่มตชด.แฟนฉันไม่ต้องหล่อ จดหมายจากแม่เป็นต้น ครูชลธี ธารทองได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติปีพุทธศักราช 2542 ในสาขาศิลปะการแสดง อย่างไรก็ตามในช่วงหลังๆนั้นเจ้าตัวต้องตกเป็นข่าวดังในเรื่องส่วนตัว แยกทางกับครูปุ้ม ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องกัน ก่อนสุดท้ายกลับมาครองคู่กันอีกครั้งในบั้นปลายสุดท้ายของชีวิต
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ